เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีฆ้องร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม น้ำคือชีวิต สนับสนุนการเดินทาง โดยบริษัทพุทธธรรมประกันภัยจำกัดมหาชน ถ้าท่านต้องการพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงาม รวดเร็ว เด่นชัดเทพอมรรัตน์จัดให้
ดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
เวลาเราทำนี้เรามีความสุขนะ
มีความสุขครับเพื่อประชาชน
ได้มีน้ำใช้กันได้ทำการเกษตรกัน เนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมเจ้าขาววันนี้เรามาอยู่ที่ตำบล
ยางตาล
อำเภอ จังหวัด
นครสวรรค์
ทำนาจ้ะ
พอไม่มีน้ำนี่ตายไหม
โอ้โหอย่าพูดเลย
เราตายหรือข้าวตาย
เราก็ตายข้าวก็ตาย
ฝนแรงด้วยครับ
ปัญหานี่เกิดจากสภาพพื้นที่เดิมนะฮะตื้นเขินไม่ได้รับการปรับปรุงทีนี้เราก็มาทะลุทะลวงฮะทะลุทะลวง
ให้น้ำเข้าไปเก็บไว้พอ
ครับ ครับ
ท่านผอพิสิทธิ์
ครับ
ตอนนี้เราจูงน้ำมาแล้ว
จูงน้ำมาแล้วฮะมาเก็บแล้วเก็บในแหล่งน้ำแล้วเป็นลักษณะอ่างพวงแล้ว
อ่างพวงท่านผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ จากที่แห้งที่แล้งที่นี่บ้านกลางแดดแล้วก็ยางตาล
ความลึก6 เมตรนะความจุนี่ยาวขนาดนี้ใช่ไหม2 ล้านคิว
2 ล้านคิว
แล้วเราก็กระจาย
ตำบลพิกุลก็ต้อง ขอขอบพระคุณ กรมทรัพยากรน้ำเป็น
โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูโครงข่ายบึงตาสังเชื่อมกับคลองบ้านท่าจันเนี่ยเราจะดึงน้ำจากแม่น้ำปิงโดยระบบโซลาร์เซลล์เราจะดึงน้ำเนี่ยเข้าคลองส่งไปแก้มลิงคือบึงตาสังแก้มลิงเนี่ยบึงตาสังเนี่ยน้ำจะขาดเราก็จำเป็นที่จะต้องดึงน้ำจากแม่น้ำปิงเข้าไปเติมให้โดยใช้ระบบโครงข่ายเป็นการเชื่อมน้ำกันก็ไปเข้ากับ10มาตรการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติกอนช.พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณทางกระทรวงเนี่ยก็เลยมอบให้ทางกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยเข้ามาดูแลในพื้นที่ก็เลยได้เกิดเป็นโครงการโครงข่าย แหล่งน้ำบึงตาสังเชื่อมต่อกับบ้านท่าจันทร์
ประมาณ 400-500 ครัวเรือนค่ะพันกว่าไร่ค่ะ
แล้วบ้านนายกทำนาไหม
ไม่ได้ทำค่ะ
แล้วทางบ้านเขาไม่ว่า
ตอนนี้กำลังคิดจะกลับมาทำแล้วค่ะ
แล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามันมีน้ำ
ใช่ค่ะ
เรื่องน้ำเป็นหน้าที่เย่
ให้ชุมชนได้มีน้ำใช้โดยมีต้นทุนที่ต่ำที่สุดหรือไม่มีเลย
วันนี้นาฉันได้ผลผลิตเยอะมากเพราะได้กรมน้ำมาช่วยค่ะ
ต้องขอกราบขอบพระคุณกรมทรัพยากรน้ำเพื่อประชาชนหรือว่าเกษตรกรนี้ก็จะได้อาศัยน้ำนี้ประกอบอาชีพ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาขอบพระคุณท่านปลัดจตุพรบุรุษพัฒน์ท่านอธิบดีพาดลท่านอธิวัฒน์สุคนธประดิษฐ์
คิดอะไรไม่ออกถ้าพูดเรื่องน้ำนะครับคิดถึงกรมน้ำครับช่วยได้ครับ
ขอบคุณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติให้มีน้ำเพื่อการเกษตรเย้
ขอบคุณกรมน้ำ
มีน้ำมีชีวิตเย้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีฆ้องร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม